อันนี้ข้าพาโละ อ่ะ
ขอบใจ
จังไหนล่ะ อันนั้นเด้ฮะ
20,000
สาวอีหยังก็ สาวหยัง
สาวไลออนนะนะ
สาวหยัง
ออน
สาวหยัง
ออน สาวออน
สาวออน
สาวพันธุ์สาวออนวัยรุ่นคุดน้ำสร้างทุกคน นี่วัยรุ่นแก๊งนี่ตัวเขาเห็นเมื่อกี้นี่ไหมเนาะ
เม่นะ
โอ้ ผู้ใดแต่คุดจ้ะ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ได้คุดจงน้ำออก
จกน้ำออกเห็นยัง ทุกคนจกน้ำออกเห็นยัง
กิน
ฮะ อ๋อคุดไว้เอ็ดกินบ่
เออคุณเอาไว้กินนะ
โอ้ย สายมันคือสั้นแท้นี่ ว้าวัยรุ่น
ต้นเลย
สมดื้ออีหลีวะนี่มึนก้นหมู่มาตัวหาวอ๋อ
เนี่ย
มึนก้นหมู่เบิดบ้านนี่อ๋อดื้อก้นหมู่อ๋อ ฮะ
เจ้าเฮานี่นะดีนะ
นักเลงก้นหมู่ไหมหรอซื้อหยังตัวซื้อหยัง
สื่อโทน
ซื้อโทน ซื้อโทนมาคือลูกห้าเสียเป็นซื้อโทน นอนลูกผู้เดียว ทูทูทูเป็นบ่
ทุเลย
ทู อ่ะทูทู
ทุ ทุไว้ทุเลยทุเลย
หาทูเบิ่ง
ทุบังทุบังทุโน่น
หาทูเบิ่งดู หาทูเบิ่งดูทู
ทุ
เนี่ยให้แม่
เออขอบใจ
ผงนัวครับเหลืออันสุดท้ายละเบิดละเบิดขอดเลยบ่เหลืออย่างในกระเป๋าแล้วทุกคนเบิดเลย
ไม่ดูเลย
ฮะ ผู้ใดน่ะ
น้องนะ
อ๋ออันนี้เหลืออันสุดท้ายอีกสุดท้ายแล้วนี่เด้อ
ขอบใจขอบใจ
เอามาฮะ
โอ้อีกเยอะ
มาเจอมัคคุเทศเนาะมัคคุเทศน้อย อันนี้ข้าพาโละ อ่ะ
ขอบใจ
จังไหนล่ะ อันนั้นเด้ฮะ
20,000
สาวอีหยังก็ สาวหยัง
สาวไลออนนะนะ
สาวหยัง
ออน
สาวหยัง
ออน สาวออน
สาวออน
สาวพันธุ์สาวออน อันนี้สาวปลาน้อยๆสาวหยัง
มินตา
สาวมินตาโอ้หาพ่อไปใช้
ไปฟู
สี่คนบ่อยู่เฮือนนี่
หกคน
หกคนไม่ไผ่อีก
เฮ้ยลูกสี่คน
ลูกสี่คนลูกเจ้าหา
เออ
ผู้นี้ก่อ
เออไปเรียนคนหนึ่ง
ผู้ชายสอง
เออผู้ชายผู้หนึ่งครัวนะกร
ผู้ชายผู้หนึ่ง
เออ
ผู้ชายลูกกก
บ่แล้วบ่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิงหมดเลยลูกค่ะ
เจ้าหาไม่ยิงเบิด
เออ
ไม่ยิงผู้หนึ่งว่าไปเฮียนยังบ่มาอยู่บ่
เออ
เอ้ายังบ่เลิกบ่ไปเฮียนอยู่ไส
พุ่นแหละบ้านจังบ้านสามแยกพุ่น
บ่มัธยมบ่
บ่ละเฮ้ย
ป.ใด
ป.4นี่นะ
ป .4 เราไปบ้านสามแยกพุ
เออ
ขี่รถจักรไปบ่
รถทีบนี่แหละ
รถถี บจอดไว้พุ่นบ่
เออ
อ๋อโดย มา ทุกคนเฮาย่างมานี่เฮาเห็นเฮือนหลังแรกแล้วเห็นอันสาวปลานะครับ เอ็นยัง คุณน้ำสร้าง ห่วย เก่งเด้อ วัยรุ่นคุณน้ำสร้างทุกคน นี่วัยรุ่นแก๊งนี่ตัวเขาเห็นเมื่อกี้นี่ไหมเนาะ
แม่นะ
โอ้ ผู้ใดแต่คุดซะ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ได้คุดจกน้ำออก
จกน้ำออกเห็นยัง ทุกคนจกน้ำออกเห็นยัง
กิน
ฮะ อ๋อคุดไว้เอ็ดกินบ่
เออคุณเอาไว้กินน้ำ
โอ้ย สายมันคือสั้นแท้นี่ ว้าวัยรุ่น
ต้นเลย
อันนั้นเจ้าเป็นน้องเอ้ยปลาบ่
บ่นี่นางไปปลา
เออบ่ได้ถามเจ้าดิไปถามเขาพี่เลย อันนี้เดี๋ยวแม่นเพิ่นเป็นผู้ใดนี่ เป็น
เคยนี่
เอ้ยเจ้าเป็นผู้สาวบ่
อืม อืม อีลูไร
เจ้ามีน้องเจ้าคนมีเอ้ยน้องครอบครัวเจ้าคน
ห้า
ห้าคนเจ้าผู้กกบ่ อ๋อ นี่เนาะเห็นวัยรุ่นนี่ไปยิงเข้าเหรอเนาะ ไปยิงปลายเข้าเล่นเหรอ
บ่
ไปยิงหยังสา
นี่เต้น
ยิงแตนห่วย จะบดตอดตาเนี่ยเนาะ
เนี่ยดื้อเลย
เบื่อเป็นแต่ก็ มันก็สมดื้ออยู่ได้บึกทรงผมบึงตัดผมอะนะ สมดื้ออีหลีวะนี่มึนก้นหมู่มาตัวหาวอ๋อ
เนี่ย
มึนก้นหมู่เบิดบ้านนี่อ๋อดื้อก้นหมู่อ๋อ ฮะ นักเลงก้นหมู่ไหมหรอซื้อหยังตัวซื้อหยัง
เดี๋ยวเฮานี่นะดื้อนะ สื่อโทน
ซื้อโทน
อืม
ซื้อโทนมาคือลูกห้าสะบันซื้อโทน นอนลูกผู้เดียว ป้าเฮากันได้ปะเดี๋ยวเดินทางต่อทุกคนแวะมาเบิ่งเด็กน้อย จกน้ำเดี๋ยวรอบหน้ามาสิมาลองซิมเบิ่งเด้อน้ำนี่เด้อ
เออ
ถ้าคุดแล้วนะสิมาซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ เบิ่งเลย ลงไปอะ ไปแล้วอ่ะบ๊ายบายดูบ๊ายบายดูผู้เช้าบ๊ายบายเดี๋ยวมื้อหน้ามาสิแวะมาเบิ่งใหม่เด้อ
จ้า
บ้านนาด่างอันนี้พักหยังเอิ้นพักหยังนี่ พักหยัง
เนี่ย
พักหยังนี่เอิ้นหยัง
รู้ภาษาลาวนะ
ภาษาเนี่ยเจ้านี่ภาษาบักพักหยังนี่
ผักบุ้งไปเลย
ผักบุ้งเนี่ย <laughs> ผักเพลวว่านแถวนี้ทุกคนหมักกล้วยเขาก็หมักง่ายได้แถวนี้ปลูกอย่างก็ขึ้นเนาะแถวนี้เนาะ โอ้ ป่าลมขนาดไปกันเด้อผู้ชาวน้อยบ๊ายบาย บ๊ายบายแซ่บบ่ เดี๋ยวต้องเดินทางต่อทุกคนเดินทางข้ามฝั่งผู้ เนาะไกลเติบนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะสำหรับบ้านนาด่าง <laughs> เบิร์ดเนี่ยสองคนเนาะโอเคไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
คุณหมอย่างลง
เฮ้ย